หมู่บ้านที่ข้าพเจ้าเกิดและเติบโตมาตั้งแต่สมัยเด็กๆสมัยนั้นมีแต่ป่ารกครึ้มเต็มไปหมดไม่ว่าจะมองไปทิศทางไหนโจรป่าปล้นฆ่าชาวบ้านก็มีอยู่มากมาย สมัยนั้นตาของข้าพเจ้าบอกว่าตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ใหม่ๆแถวละแวกนั้นมีโจรป่าชุกชุมไม่แพ้กับสัตว์ป่าเลยละ ทุกครั้งที่จะมีการเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อจะเข้าไปในตัวเมืองต้องพากันไปเป็นกลุ่มเป็นขบวนซึ่งจะสะดวกในการที่จะช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันให้ปลอดภัยจากโจรป่าและสัตว์ป่าดุร้ายพวกนั้นเพราะว่าสมัยก่อนนั้นชาวบ้านต้องดูแลกันเองเจ้าหน้าที่รัฐหรือก็อยู่ไกลเกินไปไม่มีที่ประจำการอยู่ในถิ่นทุรกันดารหากเกิดเรื่องเกิดราวจะไปแจ้งก็ต้องเสียเวลาเวลาเป็นวันสองวันกว่าเจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบสมัยนั้นผู้ที่ดูแลปกป้องชาวบ้านก็จะมีเพียงแค่กำนันหรือไม่ก็ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นสามารถที่จะตัดสินใจทำอะไรได้ทุกอย่างแทนเจ้าหน้าที่เพราะหากจะออกไปแจ้งเจ้าหน้าที่เองก็คงจะเสียเวลาเปล่าไม่ทันการอะไรเป็นแน่สมัยนั้นถนนหนทางถือว่ายังมีแต่ทางเกวียนที่อาศัยสัญจรกันไปมาเดินทางลำบากยังไม่มีรถมีลาเหมือนในสมัยนี้บ้างก็ใช้เกวียนบ้างก็เดินเท้าก็มักจะมีเรื่องราวถูกดักปล้นอยู่บ่อยครั้ง ในสมัยก่อนนั้นเมื่อชาวบ้านมีทรัพย์สินเงินทองก็มักจะนิยมเอาไปฝังดินเอาไว้แทนเอาไปฝากธนาคารในตัวเมืองเพราะยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักส่วนที่มีติดตัวหรือว่าติดเรือนหากถูกปล้นถูกจี้ขึ้นมาเป็นต้องยอมยกของพวกนั้นให้มันแต่โดยดีจะได้ไม่ถึงกับเลือดตกยางออกหรือว่าถึงกับชีวิตไม่ตายก็หาใหม่เอาได้ส่วนคนที่ตายก็มักจะเป็นคนที่ชอบเก็บสะสมทรัพย์สินเงินทองเอาไว้กับตัวหรือว่าบนเรือนเมื่อถูกโจรป่าขึ้นปล้นบ้านก็มักจะขัดขืนต่อสู้ด้วยความที่หวงแหนทรัพย์สินของตนเองที่หามาอย่างยากลำบากแต่การกระทำแบบนั้นสุดท้ายแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะหาเอาใหม่ได้ครอบครัวลูกหลานก็ต้องมาตายตามไปด้วยอีกสมัยนั้น ก๊กโจรต่างๆมีมากมายกว่าเจ้าหน้าที่ซะด้วยซ้ำ อาวุธหรือกระทันสมัยกว่าเยอะ การจะออกตามล่าหรือจับตัวมันนั้นเป็นไปได้ยากพวกมันก็เลยไม่ค่อยกลัวเจ้าหน้าที่เท่าไหร่ชาวบ้านจึงต้องคอยดูแลและปกป้องตัวเองเป็นดีที่สุดแม้ว่าหลายเรือนจะมีอาวุธปืนติดบ้านไว้ตลอดเวลาแต่ก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ใช้ เพราะก่อนที่พวกโจรพวกนั้นมันจะขึ้นมาปล้นมันจะต้องแอบมาดูลาดเลาซะก่อนว่าบ้านไหนเรือนไหนเป็นยังไงมันรู้ไปหมดหากว่าไม่มีทรัพย์สินดีที่สุดในสมัยนั้นก็คือวัวควายของชาวบ้านไม่ปล้นก็มาขโมยเอาไป แต่ดีที่ว่าหากถูกปล้นวัวปล้นควายออกตามหาเจอบ้างไม่ได้บ้างมันก็ยังดีเพราะว่าวัวควายนั้นเคลื่อนย้ายได้ยากลำบากกว่าทรัพย์สินอย่างอื่นและแม้ว่าโจรป่าหรือหัวขโมยพวกนั้นมันจะต้อนเอาวัวควายไปทิศทางไหนมันก็เหลือร่องรอยเท้าเอาไว้ให้เห็นชาวบ้านรวมแม้แต่ผู้ใหญ่หรือกำนันก็ออกตามไล่ล่าไปทันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตาของข้าพเจ้ารวมทั้งชาวบ้านคนอื่นๆและผู้ใหญ่ตามรอยควายที่ถูกขโมยเอาไปตั้งแต่เมื่อคืนออกไปไกลจากหมู่บ้านเกือบแปดกิโลก็พบเห็นควายตัวหนึ่งนอนอยู่แต่ว่ามันตายไปแล้วสภาพคล้ายกับว่าโดนสัตว์กัดกินที่ลำคอของมันถูกขย่ำเป็นแผลเวอะหวะขนาดใหญ่คาดว่าคงจะตายด้วยคมเขี้ยวของสัตว์ป่าดุร้าย เนื้อส่วนสะโพกนั้นถูกกัดฉีกหายไปจนเห็นกระดูกจากสภาพที่เห็นต่างก็รู้กันดีว่าเป็นฝีมือของเสือเป็นแน่ยังเหลือควายอีกตัวที่ถูกขโมยไปกับโจรป่าพวกนั้นคงจะพากันวิ่งหนีเตลิดไปคนละทิศละทางสมัยนั้นตาบอกว่าพวกโจรป่าหรือว่าหัวขโมยมันจะขโมยเอาไปเพียงแค่จำนวนคนที่มันมาด้วยกันเพราะสะดวกกับการที่จะจูงมากกว่าที่จะต้อนเอาไปเป็นฝูงเพราะนั่นจะทำให้ล่าช้ามากช่วงที่หายอยู่บ่อยๆก็คือช่วงที่ทำนาและล่ามเอาไว้ตามป่าเพื่อให้มันหากินนั่นแหละช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่วัวควายของชาวบ้านถูกลักขโมยอยู่บ่อยๆเกือบทุกวันจนต้องตามกันตลอดหลายครั้งที่ไปทันก็มีการต่อสู้ยิงกันกับโจรป่าพวกนั้นจนหนีกระเจิงไปก็มีโดนโจรยิงสวนบาดเจ็บมาก็มี มาถึงครั้งหนึ่งที่ควายของตาพูนพี่ชายของตาถูกขโมยไปห้าตัวคิดว่ามันคงมากันไม่ต่ำกว่าสี่ห้าคนเป็นแน่รุ่งเช้าทั้งตาพูนและตาของข้าพเจ้าร่วมกับชาวบ้านและผู้ใหญ่ก็ออกตามไล่ล่าแกะรอยไปออกจากหมู่บ้านไปประมาณสักห้ากิโล ก็พบควายอยู่ในสภาพเดียวกันกับที่เคยเห็นมาก่อนนั่นก็คือมีร่องรอยถูกสัตว์ป่ากัดกินสำรวจดูบริเวณนั้นไปทั่วจู่ๆก็ได้ยินเสียงล่ำร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนต้นไม้ห่างออกไปไม่ไกลมากนักก็เลยพากันวิ่งตามไปดูก็เห็นคนนั่งอยู่บนต้นไม้และดูท่าว่ามันคงจะเป็นหนึ่งในโจรป่าที่มาลักขโมยวัวควายมาเมื่อคืนนี้ดูท่าทางมันอ่อนระหวยโรยแรงคงจะวิ่งหนีตายมาสุดชีวิตแต่สุดท้ายก็หนีรอดปีนขึ้นต้นไม้รอดตายไปได้ที่ร้องขอความช่วยเหลือก็คงจะหมดเรี่ยวแรงปีนลงจากต้นไม้ไม่ได้ช่วยมันลงมาจากต้นไม้แล้วก็ควบคุมตัวด้วยการมัดเอาไว้ มันเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ระหว่างที่ช่วยกันจูงเอาควายมาจู่ๆก็เจอกับเสือเข้ากลางทางมันพุ่งเข้ามาขย่ำควายตายไปหนึ่งตัวที่เหลือก็ตกใจพากันวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศละทางส่วนมันเองเมื่อปีนขึ้นต้นไม้ไปได้ช่วงดึกๆกลับมีคนแปลกหน้ามาร้องเรียกตะโกนให้ลงจากต้นไม้โชคดีที่มันหมดเรี่ยวแรงบอกว่าลงไปไม่ไหว อีกอย่างก็กลัวว่าเสือมันจะย้อนกลับมาอีกก็เลยไม่ยอมลงมาแต่คนแปลกหน้าผู้นั้นก็บอกว่าเสือมันไปไกลแล้วไม่ต้องกลัวลงมาเหอะพอถามถึงพรรคพวกเพื่อนฝูงที่มาด้วยกัน ชายแปลกหน้านั่นก็บอกว่าคนพวกนั้นพากันหนีตายรอดไปหมดแล้วแต่จนแล้วจนรอดมันก็ไม่ยอมลงจากต้นไม้ชายแปลกหน้านั่นก็ทำท่าทางเดินวนไปวนมาอยู่ใต้ต้นไม้ และทำท่าจะปีนขึ้นมาให้ได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะปีนได้ทำให้มันรู้สึกแปลกใจเพราะปกติคนธรรมดาต้นไม้แค่นั้นไม่น่าจะปีนยากเย็นอะไร แต่แล้วจู่ๆร่างของชายแปลกหน้านั่นก็เริ่มก้มลงคลานสี่เท้าคล้ายกับสัตว์ป่าแล้วจู่ๆร่างของมันก็กลับกลายไปเป็นเสือลายพาดกรต่อหน้าต่อตาเดินหายเข้าป่าไปเพราะเห็นว่าคงจะมาได้เหยื่อรายนี้แน่หรือไม่มันก็อาจจะดักซุ่มอยู่ใกล้ๆรอให้เหยื่อลงมาจากต้นไม้ซะก่อนหลังจากที่ได้ฟังมันเล่าทุกคนต่างกันลงความเห็นกันว่านั่นมันน่าจะเป็นเสือสมิงที่เคยได้ยินมาก็เลยพากันจับตัวเอามันกลับมาที่หมู่บ้านเพื่อจะส่งเข้าไปในตัวเมืองเพื่อดำเนินคดีระหว่างทางที่เดินกลับมานั่นจู่ๆก็ไม่รู้ว่ามีใครเดินออกมาขวางทางเอาไว้ ชาวบ้านทั้งตาของข้าพเจ้าและผู้ใหญ่ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเพราะเป็นปกติที่ชาวบ้านจะพากันเข้าไปหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์เพราะว่าช่วงเวลานั้นมันก็สายเต็มทีแล้วแต่กับไอ้โจรป่าที่จับตัวมันมาและมัดเอาไว้มันกลับดิ้นรนร้องขอความช่วยเหลือทำท่าจะวิ่งหนีเสียให้ได้ก็เลยพากันรู้สึกเอะใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คนที่มายืนขวางอยู่คงจะไม่ใช่พวกของมันแต่สุดท้ายก็รู้จากปากของไอ้โจรป่าที่ถูกจับตัวได้นั่นเพราะว่ามันร้องออกมาว่านั่นเสือสมิงมันทำท่าร้อนรนด้วยความกลัวสุดขีดชาวบ้านตาของข้าพเจ้าและผู้ใหญ่พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ยกปืนสับไกยิงโป้งเข้าที่ชายแปลกหน้าที่ยืนขวางทางอยู่ไม่ต้องคิดต้องลังเลอะไรอีกแล้ว พอกระสุนพุ่งเข้าปะทะร่างของมันจนหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืนจู่ๆมันก็ลุกพรวดขึ้นมาร่างกลับกลายเป็นไอ้ลายพาดกร พุ่งกระโจนเข้าใส่ก็เลยพากันตกใจวิ่งกระจายออกไปคนละทิศละทางเพราะเห็นว่าปืนทำอะไรมันไม่ได้แน่และนั่นมันก็เหมือนกับเป็นข่าวซวยของไอ้โจรป่าคนนั้น ที่มันถูกมัดมือมัดขาเอาไว้ด้วยเชือกกันหนีแม้ขาจะเดินได้บ้างแต่ก็ถูกเชือกผูกคล้องเอาไว้ร่วมกันกับแขนเพื่อไม่ให้มันหนีได้ง่ายๆสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือสมิง ถูกมันขย่ำกัดฉีกเลือดสาดกระจายอยู่บริเวณนั้นตายคาที่มีโอกาสได้เพียงแค่ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเพียงแค่ครู่เดียว ทั้งชาวบ้านและผู้ใหญ่ที่มีปืนต่างกระสาดกระสุนยิงเข้าใส่เสือสมิงนั่นอีกครั้งแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจะทำอะไรมันได้เพียงแค่มันหันกลับมามองแล้วก็ร้องคำรามขู่กรรโชกทำให้พากันตกใจรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกลับออกมาจากป่าในที่สุด สุดท้ายแล้วไอ้โจรป่านั่นมันก็ถูกเสือสมิงลากเข้าไปกินในป่า ชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านและตาของข้าพเจ้าวิ่งหนีตายกลับมาถึงหมู่บ้านด้วยความเหนื่อยล้าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บข่าวพบเจอเสือสมิงที่ฆ่าโจรป่าตายก็กระจายออกไปในพื้นที่แถบนั้นชาวบ้านต่างก็รู้กันหมดและต้องระมัดระวังตัวกันมากขึ้น ต่อมาเมื่อยามออกไปไหนมาไหนก็เลยจำเป็นต้องไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนและก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ว่าจะมีใครพบเจอกับเสือหรือว่าเสือสมิงอีกเลยเป็นที่น่าแปลกหรือไม่มันก็อาจจะหนีไปหากินในถิ่นอื่นแล้วเพราะเห็นว่าชาวบ้านนั้นมีอาวุธปืนไว้คอยป้องกันตัวกันบ้าง อาจจะเป็นการยากลำบากกับการล่าเหยื่อ จนเมื่อเวลาผ่านนานไปก็ไม่มีใครพบเจอมันอีกเลยจริงๆชาวบ้านถึงเริ่มใช้ชีวิตกันอย่างปกติเข้าป่าล่าสัตว์กันตามเดิมยามเมื่อเว้นว่างจากการงานในไร่ในนาของตนเอง มาจนถึงปัจจุบันนี้เรื่องราวนั้นก็ยังเล่าขานกันมาปากต่อปากจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน